ค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Ozone OK เลยนะคะ วันนี้น้องโซนเคนะคะมา
รถแต่ง
แอน
พัทยา
Terminal พัทยา
ไปลุย คันนี้น่าจะเป็นรถพี่เอ็มนะครับเนี่ยพี่เอ็มรถ M All New แน่ๆเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยเคยเห็นอยู่โอ้ยรถพี่เอ็มจริงๆด้วยครับนี่รถพี่เอ็ม
เมื่อกี้เห็นน้องเขาพูดอยากไป ความ
All New ครับคันนี้
อยากได้ปากเขาบางเหลือเกิน
ดูดิสวยมากเลยนู่นเดี๋ยวไปดูคันนู้นอีก
ลมพัดที่ก็ปลิวมาก
รวย
นี่ครับรถพี่เอ็มครับ
นี่แล้วก็เมื่อกี้เห็นสาวนะคะก็ไปถ่ายรูปน้องๆได้น้องๆน่าจะอยู่บริเวณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณสัก
โอ้นี่ไงเจอพี่เอ็มแล้วนี่นี่พี่ นี่ครับ พี่เอ็มประธานเอ็มนะครับดู นี่
เกือบหนึ่งทุ่มเดี๋ยวเราจะมีช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวให้พี่เขาขยับรถก่อนเราก็จะมีอีกหนึ่งบูธสปอน
ไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่เอ็มเอารถมากี่คันนะครับ
ครับ
เซอร์ที่จะมา
ตอนนี้ผมลุ้นผมลุ้นพี่ครับขยับดีๆนะฮะ
สวยมากครับคันนี้ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้สาวๆมาพร้อมอยู่ด้านหน้าเวทีแล้วค่ะ
อันนี้แมคลาเรนครับ โหสวยมากเลยภายในอาคันทาร่าทั้งคันเลยครับ เนี่ย โอ้ครับตัวนี้สวยมากครับ คันสีแดงนั่นเป็นรถของพี่กิตนะครับนู่นนะครับรถของพี่กิตที่เป็นฝีมือของคนไทยนะครับ ที่ทำรถ เป็นทรงลัมเบอร์กินี่ครับ โอ้ ใช่ใช่เป็นรถของพี่กิตครับคันนี้ โอ้คันจริงสวยมากเลยครับรถของพี่กิตนู่นนะคันนั้นนะรถของพี่กิต เดี๋ยวผมพามาดูรถพี่กิตแบบใกล้ๆเลยนี่ โอ้โหดูครับ fitting เนียนมากครับ สำหรับรถของพี่กิตนะครับเนี่ยคันนี้ นี่ครับโลโก้พี่กิตครับ นี่ ไปไปเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับไปดูเรื่อยๆ
มีใครมากกว่านี้ไหมคะ มีใครมากกว่าแปดดอกไหมคะ
มาถึงลัมเบอร์กินี่ครับ นี่คือทรงลัมเบอร์กินี่สวยๆเลยโหสวยมากนะครับอันนี้เป็นเฟอร์รารี่ครับแล้วก็เบลลี่
ใช่
สวยมากเลยเบลลี่แล้วฝั่งนู้นเป็นรถคลาสสิกนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ตรงนี้เป็นเบลลี่
รู้จัก
นี่เป็นเฟอร์รารี่ครับ
รู้จักแต่เนี่ยเราพร้อมจะเติมน้ำมัน
อ๋อนี่ไม่ใช่ครับอันนี้พอร์ชครับสีสวยมาก โอ้
แต่ว่า
ฝั่งนู้นเป็นรถแบบรถคลาสสิกครับ
นะคะเดี๋ยว
นี่นี่นี่มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้
เมื่อกี้
ฝั่งนี้จะเป็นโซน จี ที อาร์ นะครับ จี ที อาร์ แล้วก็ Skyline ครับ สามสี่ สามสิบห้าจะอยู่ฝั่งนี้นี่อันนี้เป็นรถคลาสสิกแล้วครับ
ไม่บอก เอาพิตตี้ค่ะยืน
โซนนี้เป็นรถคลาสสิกครับสวยๆครับ
ยืนขั้นกลางเลยค่ะ ยืนขั้นกลางเลยค่ะ อ่า เออ
ว้าว
นี่ พ่อเขาส่งตัวแทนมาแทนผมพ่อจะออกก็ออกไม่ได้
สวยมากพี่ดอมทอเรโต้หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหดูล้อสิครับ
แม่มา
ลึกมากๆ เครื่องชาร์เจอร์ครับโอ้ นี่ครับ ล้อชาร์เจอร์จริงๆด้วยครับ ปีหนึ่งเก้าหกเก้าครับ โอ้มีเครื่องขายด้วยครับเราดู ล้อชาเลโต้ครับ เครื่องสวยมาก โอ้ครับดูล้อใหญ่มากๆครับ ข้างในสวยมากเลยนะครับรุ่นนี้
นะคะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เรามีแจกนะคะเป็น
ฝั่งเครื่องเสียงก็มีครับนี่ครับเนียนๆอย่างนี้เลยครับเครื่องเสียงครับเน้นๆครับผม
รางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะรวมถึง
โอ้ดูนี่ครับ
คิว อาร์ code เนี่ยจะได้รับในส่วนของข้อเสนอสุดพิเศษก่อนค่ะ
โอ้ คันนี้สวยมากเลยไหมคะ สวยมากเลยดูดิ โอ้โห จ๋าตัวนี้เป็นรถเบนซ์นะครับเนี่ย สวยมากครับ โอ้ในงานนี่มีรถสวยๆเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครพลาดปีนี้ปีหน้าต้องมานะครับสวยจริงครับ ดูดิรถเต็มเลยโอ้โหคุณโอโซนไม่ ไม่รีวิวเลยครับวันนี้ขอดูรถก่อนนะครับพี่เบียร์ใบหยกครับโอ้โห เฮ้ย คันใหญ่จริง โอ้โหใหญ่จริงครับบาบัส โอ้โหใหญ่มากใหญ่จริงลูก ดูดิ
ล้อตัวล้อใหญ่กว่าตัว
โอ้โหสวยมากครับข้างในเป็นสีน้ำเงิน โอ้โห
ล้อใหญ่กว่าตัว
ล้อเบลเลอร์เลยครับเป็นบาบัสคันที่ใหญ่มากๆเลยนะครับคันนี้ มาเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับ พี่เบียร์ใบหยกนะครับนี่ เครื่องยังร้อนๆอยู่เลยครับบาบัส ว้าวดูเครื่องซะก่อนครับ แน่นมากๆเลยครับน้องไปดูหลายคันน้องอยากได้คันไหนเป็นพิเศษไหมคะ เป็นดาบโอ้น้องอยากได้ดาบเหรอพ่อพามาดูรถอยากได้ดาบเหรอลูกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหดูเครื่องซะก่อนครับ
อยากได้เฟอร์รี่
โอ้อยากได้เฟอร์รารี่เลยโอเคโอเค นี่ดูเครื่องแต่ละเครื่องซะก่อนครับ ซุปเปอร์คาร์เลยเหรอโอ้โหเอาเจ๋งๆเลยเหรออ๋อปอร์เช่ไปเลย
ปอร์เช่ปอร์เช่
สีทองครับคันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีทอง
สามท่านด้วยกันสำหรับปีนี้นะคะ อ่าแต่ว่าก่อนที่จะไปชมบรรยากาศของ
โอ้คันนี้ครับขวัญใจเด็กๆเลยครับ ดูดิ นี่
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องโอโซนเคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย